วันนี้เราจะมาทำโบ2หูกันนะคะ โบ2หูเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดของโบนะคะ9ความกว้างของโบประมาณ9เซนแล้วก็ความยาวของโบประมาณ12เซนนะคะ ซึ่งโบ2หู เราจะตัดริบบิ้นขนาดความกว้าง1นิ้วนะคะ1นิ้วคือ2ประมาณ 2.5 เซนนะคะ2หรือ3เซนนะคะ ได้หมดนะคะ ระยะของความยาวของริบบิ้นที่ตัดนะคะก็คือ40เซนนะคะ ขั้นตอนคือ พับครึ่งของระยะที่ตัดไว้นะคะ ตัดหางเป็นมุมแหลมนะคะ พับครึ่ง ดูสังเกตดูที่ริบบิ้นนะคะจะมี ด้านมันกับด้านด้านหันด้านด้านเข้าหาตัวนะคะพับหูทีละข้างจะเริ่มจากซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะระยะของหูโบอยู่ที่4เซนนะคะหรือเรากะเอาก็ได้ตาม ความยาวของหูโบที่เราอยากได้เลยนะคะ อันนี้ประมาณ4เซนนะคะทั้งสองข้างคือ4เซนนะคะ ให้สังเกต รอยพับที่เราพับริบบิ้นไว้นะคะจะมีรอยพับให้สามเหลี่ยมมุมของสามเหลี่ยมของโบที่พับทั้งสองด้านมาอยู่ที่ รอยกึ่งกลางที่เราพับ ไว้นะคะแล้วก็หัน ด้านหัวโบไปด้านซ้ายหรือด้านขวาตามแต่ถนัดนะคะให้อยู่ในลักษณะแบบนี้จิกตรงกลางกึ่งกลางโบ ใช้เล็บจิก พับ จิกพับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะคะจิกพับจิก พับ จะได้ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช้ด้ายมัด แล้วก็ขมวด1หรือ2รอบก็ได้นะคะ ขมวดเสร็จปุ๊บ ตัดได้ค่ะ จะได้โบลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จัดทรง